สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องคำถามที่หลายคนกังวลใจมากที่สุด นั่นก็คือ เป็นโรคไตทานแมกนีเซียมได้ไหม หัวข้อนี้สำคัญมากนะคะ เพราะว่าคนที่กำลังตัดสินใจที่จะทานอาหารเสริมแมกนีเซียม เพื่อช่วยในเรื่องต่างๆ และกำลังหาข้อมูลอย่างเข้มข้น โดยเฉพาะเรื่องที่ว่าแมกนีเซียมมีผลต่อไตไหม หรือมีโรคไตแล้วจะทานแมกนีเซียมได้หรือเปล่า หลายคนกลัวมากว่าถ้าทานแมกนีเซียมจะทำให้ไตทำงานหนักขึ้น หรือทำให้ค่าครีเอตินินเปลี่ยนไปเป็นแย่ลง บางคนก็กลัวว่าแมกนีเซียมจะสะสมในร่างกายจนเป็นอันตราย หรือแม้แต่การเลือกฟอร์มของแมกนีเซียม ซึ่งบางตัวก็อาจจะส่งผลข้างเคียงได้ วันนี้เราเลยจะมาคลี่คลายกันทีละประเด็น ด้วยข้อมูลที่น่าเชื่อถือให้ได้ฟังกันค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูพื้นฐานสั้นๆ เกี่ยวกับแมกนีเซียมกันก่อนค่ะ โดยปกติแล้วเนี่ยแมกนีเซียมเป็นแร่ธาตุที่เกี่ยวข้องกับปฏิกิริยาในร่างกายกว่า สามร้อย ชนิด ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการที่ช่วยให้ระบบประสาททำงานดีขึ้น หลับง่ายขึ้น ช่วยส่งเสริมการทำงานของกล้ามเนื้อ ช่วยลดการเกิดตะคริว และยังมีส่วนช่วยควบคุมจังหวะการเต้นของหัวใจ แต่ที่น่าสนใจมากก็คือแมกนีเซียมในเลือดมีน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น และตัวที่ควบคุมระดับนี้อย่างใกล้ชิดก็คือไตนั่นเองค่ะ ทีนี้เราก็มาดูว่าร่างกายมีการจัดการกับแมกนีเซียมที่กินเข้าไปยังไง ไตของคนเรากรองแมกนีเซียมประมาณ สองพันสี่ร้อย มิลลิกรัมต่อวัน แต่สุดท้ายขับออกจริงๆแค่ประมาณ หนึ่งร้อย มิลลิกรัมเท่านั้น เพราะส่วนใหญ่จะถูกดูดกลับที่หลอดไต จุดนี้ยืนยันชัดเจนว่าไตคือตัวหลักในการควบคุมสมดุลของแมกนีเซียม และถ้าแมกนีเซียมเกินร่างกายจะจัดการยังไง ในไตของคนปกติ หากร่างกายมีการรับแมกนีเซียมเข้ามามากขึ้น ไตก็จะมีการเพิ่มการขับแมกนีเซียมโดยอัตโนมัติทันที จะไม่มีการสะสมส่วนเกิน เพราะร่างกายไม่ได้มีที่เก็บแมกนีเซียมเหมือนกับแคลเซียม ดังนั้นถ้าไตปกติโอกาสที่จะเกิดการสะสมถือว่าน้อยมาก ในทางกลับกัน ถ้าร่างกายขาดแมกนีเซียม หรือว่ามีภาวะแมกนีเซียมต่ำ ลำไส้ก็จะเพิ่มอัตราการดูดซึมขึ้น และไตก็จะลดการขับแมกนีเซียมออก เพื่อที่จะรักษาสมดุลของระดับแมกนีเซียมในเลือดให้ปลอดภัย และคำถามสำคัญก็คือ โรคไตทานแมกนีเซียมได้ไหม สรุปแบบง่ายๆตามระยะไตนะคะ ไตระยะที่ หนึ่งถึงสอง เนี่ยสามารถทานได้ตามปกติ แต่ควรจะเลือกแบบฟอร์มที่ดูดซึมได้ดี ส่วนไตระยะที่สาม ทานได้แต่ว่าปรับขนาดลดลง และเลือกด้วยความระมัดระวัง และโรคไตระยะที่ สี่ถึงห้า หรือว่าเป็นระยะฟอกไต อันนี้จะต้องประเมินโดยแพทย์ก่อนเท่านั้น ไม่ควรรับประทานเอง เพราะว่าไตในระยะท้ายจะมีการขับแมกนีเซียมส่วนเกินออกได้ไม่ดีเท่ากับไตคนปกติ ฟอร์มของแมกนีเซียมมีผลอย่างมากต่อไต โดยฟอร์มที่แนะนำก็คือเป็นแมกนีเซียม Bisglycinate และแมกนีเซียม Malate เพราะว่ามีการดูดซึมที่ดี ส่วนฟอร์มที่ควรจะหลีกเลี่ยง ก็อาจจะเป็นตัวแมกนีเซียมออกไซด์ เพราะว่ามีการดูดซึมต่ำ และอาจจะมีผลระคายเคืองทางเดินอาหาร และทำให้มีส่วนที่เหลือต้องขับทิ้งเยอะ อาจจะทำให้ไตทำงานหนักขึ้น นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมอาหารเสริมคุณภาพสูง จึงนิยมใช้ฟอร์มที่เป็นคีเลต สรุปให้ฟังง่ายๆนะคะ คนปกติที่ไม่ได้มีโรคไตสามารถทานแมกนีเซียมได้อย่างปลอดภัย เพราะว่าร่างกายมีระบบการปรับสมดุลในการขับแมกนีเซียมออก ส่วนผู้ที่เป็นไตเสื่อมในในระยะแรกๆ หรือระยะปานกลาง ก็สามารถที่จะทานได้ แต่ต้องเลือกฟอร์มที่ดูดซึมได้ดี และไม่ทานเกินขนาดที่กำหนด ส่วนในผู้ที่ไตเสื่อมระยะท้าย อันนี้ไม่ควรจะซื้อรับประทานเอง ควรจะปรึกษาแพทย์ก่อนเท่านั้น สุดท้ายแล้วฟอร์มที่แนะนำเป็นอันดับแรกๆนะคะ ก็คือตัวแมกนีเซียม Bisglycinate นั่นเองค่ะ วันนี้เราก็มีมาแนะนำให้นะคะ เป็นตัวแมกนีเซียมที่ออกแบบมาเพื่อคนที่มีปัญหานอนไม่หลับ เครียด เป็นตะคริวบ่อย หรือว่าเป็นไมเกรน ซึ่งก็คือเป็นตัว VITLAB Mag ยู เอส ห้าบวกหนึ่ง เป็นแมกนีเซียม complex ที่รวมแมกนีเซียมมากถึง ห้า ฟอร์ม โดยจะมีจุดเด่นก็คือ ตัวนี้จะมีแมกนีเซียม Bisglycinate ซึ่งร่างกายสามารถดูดซึมได้ดี ช่วยคลายเครียด ช่วยให้หลับลึก ตื่นเช้ามาสดชื่น นอกจากนี้ก็ยังจะมีแมกนีเซียมฟอร์มอื่นๆ ที่ช่วยเสริมการทำงานของกล้ามเนื้อ ลดการเกิดตะคริว หรือกล้ามเนื้อหดเกร็ง หากสนใจสามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามหรือปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญของเราได้เลยนะคะ ที่ ไลน์ แอท VITLABS หรือสแกน คิว อาร์ Code นี้ได้เลยค่ะ และหวังว่าทั้งหมดนี้จะช่วยให้ทุกคนเข้าใจเรื่องแมกนีเซียม และเลือกทานได้อย่างเหมาะสม ที่สำคัญหายกังวลเรื่องอันตรายต่อไตไปได้นะคะ ขอบคุณที่รับฟังจนจบ ไว้จะทำคลิปมาให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์อีกเรื่อยๆค่ะ